อันนี้ทำ ขึ้นจอมแหนะครับเพื่อนๆทำ16เสา ก็พันไปเลยครับ พันเป็นด้านละ8รอบนะครับ มันเป็น8ห่วงฝั่งนี้8นะครับ ฝั่งนี้8แล้วก็จะมัดเชือกตรงกลางนะครับ จะสาน เชือกนะครับ เนี่ยจะสานเชือกมาถึงช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห่วง เป็นตาแหนะครับที่จะขึ้นตาใหม่ วิธีการก็ ง่ายๆครับเพื่อนๆ ก็ทำเชือก2ด้านนะครับแล้วก็ผูก เชือกทีละด้านนะครับ ผูกเชือกทีละด้านนะครับ พอผูกด้านซ้ายแล้วก็มาผูกด้านขวานะครับ ก็ดึงไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็เสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จับแหนะครับ เป็นจอมแหนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ตามไปเรื่อยๆ ประสานสลับกันนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ค่อยดึงไล่ไป สลับด้านนะครับสลับซ้ายสลับขวาไปนะครับ นะครับ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ผูกจอมแหนะครับเพื่อนๆได้เป็นลายตัวหนอนนะครับ นะครับ จะออกมาเป็นรูปตัวหนอนนะครับ โอเคครับ